สวัสดีครับวันนี้มารีวิวรถหลังเต่าพรวนดินนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ iseki นะครับ รุ่น kcr ห้าสาม นะครับ ตัวนี้จะอยู่ สี่จุดสาม แรงนะครับ ข้างหน้าจะมีบอกอยู่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคันเร่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดครับ อันนี้เป็น diff lock นะครับ ตัวนี้เป็นกำเดินครับ ตัวนี้จะเดินได้สองเกียร์นะครับหนึ่งเกียร์ถอยหลัง แต่ถ้าพรวนจะได้แค่เกียร์หนึ่งหรือว่าเอาลงมาข้างล่างครับ อันนี้คือเจอพวนพวนช้า แต่ถ้าฝั่งนี้จะคนเร็วครับ เดี๋ยวมาลองเช็คเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้เป็น diff lock นะครับ มันจะไปสองสองล้อแล้ว นี่คือมาทางซ้ายจะพวนช้าครับ ยิ่งเร่งก็ ทางซ้าย ถ้าคือตัวนี้เป็นเกียร์เดินครับ อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะครับ มันจะเดินช้านิดนึงแต่จะไม่พรวน ยิ่งเร่งจะยิ่งเร็วนะครับ อันนี้จะเป็นเกียร์สองนะครับ ถ้ามาตรงสีแดงนี่จะเป็นเกียร์ข้างหลังนะครับ ตามนั้นเกียร์ข้างหลังเลยครับ อันนี้เข้า speed lock นะครับ ถ้าจะกด speed lock ก็เลยมาข้างหลัง นี่คือนะครับ อันนี้เกียร์สอง